ชยาสนากตาโพธาเชตวามารงสวานังจตุสัจสัพพังรัสังเยปิเวงสุนราสภาตันหางกราทยโพธาอัเวสตินายกาสะเพ phà te ti ta mai hang mạn tha ke te mo ne sara si se phà to mai hang ko tho tham mo tha wo ja ne sang ko phà te mai hang ko re sa phakuna karoha thay ye me ทาเขนกอนทานยอเป็นเิพาคาดสเมงมัอขาดลาโจาวามะแกทาเเนแสวเนแงไม่หางอาสงอานันทารามุโรกาสปอจมหา

กาสโปเทรวมาหเซเจตวาตโกสมัยหังวะทเนนิจังปะเตถาสิทุนาคารปนนอังโคเลมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเถราปัจอิเมชาตานาลาเตติระกามมาเส महान धराविचिता न सा वय ते महानरा เชตวันต์ตอเชนตรสาชาลันตาเสลระเตชนะอังอามังแคสสานเตตารตนางปุระตออาสิตาคิเนเมตสุนตักการทัชังขังปัจจโตอาสิวาเมอังโคเลมานกังขันธามวราปเรตันจะอา обучение <laughs> Tatiやสtakaaka punya secatanang assispak karasan ditacinaanaana warang yuta satpakkara lang katatawa tapitan disan catatapangica tepat ต่อเมสเกเจนะสัทธาสาพโพตปัญชเรชินปัญชรมาชามิเวหารันตังมาเหตเลสัทธาปาเลนตุมาสัพเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวามตอสโคตอโซราขคชินานุภาเวนะเชตุปั ตาทวธามานุภาเวนะจิตาริสังโ์สังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิตติจาราเมชนาปัญชเรติชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสว